เลิกงานล่ะ จักทุ่มแล้ววะ เดี๋ยวกันเด้อเบิ่งกันว่ามันจักทุ่มจักยามแล้ว กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนาะ ข้าแต่นั่งคุยนั่งเมานั่งม้อย นั่งคุยนั่งเมานั่งม้อย จักทุ่มวะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อก่อน เบิ่งนาฬิกาก่อนพี่น้อง สามทุ่มครึ่ง <laughs> เวลาสามทุ่มครึ่ง ย่างเมื่อ สามทุ่มกว่าๆพี่น้อง บ่โทรเอิ้นพ่อใหญ่มาหับ ย่างเมื่อเอาเอง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สามทุ่มครึ่ง พอดีอั่นนวดแล้วแต่โดนแล้วล่ะ ก็เลยนั่งเล่นนั่งเว้านั่งคุยกับน้องเขา นั่งเว้าคุยนั่งม่วน ติดลมโดนโดนพ้อกันเทื่อหนึ่ง ก็คุยติดลม สามทุ่มกว่าบัดนี้แหม ยังบ่ทันมืดอยู่ ย่างข้ามไปฝั่งนี้ก่อน มีคนย่างมา สามทุ่มกว่าส่ำหกโมงแลงบ้านเราห้าโมง มีผู้เข้ามาบ่ นำหมู่นี้เห็ดออกดีดีเดะนี่ นำหมู่นี้ โอ้ย สั่นแหน่เด้อย่าง ย่างเมือย่างเมือ พู้นน่ะ สามทุ่มกว่ากว่าแหม พู้นน่ะ ทางย่างเมือพี่น้อง สามทุ่มกว่ากว่า เสียงนกฮ้องแซวแซว เรือนหลังนี้เขาเจ้าเฮ็ดลายงามงาม ทางย่างเมือบ้าน สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง ข้ามถนน สองนาทีล่ะพี่น้อง ดอกกุหลาบ เรือนหลังนี้งามงามดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ เรือนหลังนี้เขาเจ้ามีดอกกุหลาบงาม เป็นพุ่มทั้งเป็นต้น เจ้าปลูกกระถาง ดอกกุหลาบสีส้มเสีย ผู้ใดน้อเข้ามา ไป เลิกงานแล้วก็เลยย่างไลฟ์สด เมือพร้อม ถนนบักกือนิเก้นสตาเซ่ว่าซั่น สามทุ่มครึ่งเด้อนี่หมู่เจ้า เวลาสามทุ่มครึ่ง สวัสดีจ้า ผู้ใดน้อเข้ามา